สวัสดีครับ วันนี้แดดออก แดดแรงจริงๆนะครับ แรง <laughs> ก็มาอยู่ข้างโรงเรียนเหมือนเดิมนะครับ มีกุฏิ สวดมนต์ภาวนาทุกเช้านะครับ ไม่ต้องไปไหนไกล ไม่ต้องไปวัด ไม่ต้องไปไหน เพราะว่าไม่มีเวลาที่อยากไปเนาะ เห็นที่เขาปฏิบัติธรรมกันแล้วก็อยากไป แต่เราไม่มีเวลา เราก็เลยต้องสร้างสถานปฏิบัติธรรมนะครับ ข้างโรงเรียน นี่ก็เป็นต้นโพครับ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจก็ว่าได้ เราเห็นแล้วเรารู้สึกสงบจังเลยอ่ะ คิดถึงค่ายบางกุ้งเนาะ มันจะมีอีกวัดหนึ่งที่อ่างทองจำชื่อไม่ได้นะครับ วัดที่มีต้นโพนะครับ หรือว่าต้นไกลต้นไทรต้นกลางนะครับ เนี่ยสี่ชนิดนะครับ ที่ปกคลุมโบสถ์รักษาพุทธศาสนานะครับ จะสงบมากเลย ไม่น่าเชื่อจะมีเสียงนก แล้วก็เจกย้ายพระแม่กวนอิมไว้ตรงนี้นะครับ ให้ท่านได้อยู่อย่างสงบหน่อยนะครับ พระอรหันต์นะครับ แต่ยังไม่ได้ลงทรายเนาะ เจกว่าจะไหว้ เอาทรายมาไหว้ไหว้ท่านนะครับ ก็นั่งตรงนี้นะครับ คนเดินผ่านไปผ่านมาก็มองเจกนะครับ แล้วก็นิ่งเลย สมาธิเรานิ่งเลย อันนี้ก็จะเป็นมุมนะครับ ที่แสงแดดยามเช้านะครับ สวยนะครับ มุมนี้เป็นมุมที่สวยเท่าเจก มันจะมีรถจอดซ้ายมือพอดี เพราะนั้นมันจะเป็นซอกให้เจกได้เดินจงกรมเนาะนะครับ นี่ครับ นี่ก็ต้นโพนะครับ พอมีต้นโพก็จิตก็จบเลยอะ ใจมันจะสงบมากเลย ไปไหนก็แล้วแต่ขอให้มีต้นโพให้จิตเห็นนะครับ ก็เหมือนกับพระที่เราห้อยคอนะครับ แต่สำหรับว่าเจกมันคือต้นโพ เห็นต้นโพคิดถึงพระพุทธเจ้าทันทีเลย นี่เป็นบ่อลูกปลาที่เราต้องแยกเข้าออกมา วันนี้เราก็มาล้างรถตอนเช้านะครับ เป็นรถสีดำนะ ใครๆก็ว่ารถสีดำสกปรกง่าย เจ๊ก็ดีซะอีกจะได้เห็นสิ่งสกปรกง่ายกับใจเรานะครับ ถ้าเวลาเราสกปรก ใครจะมองให้เรานะครับ ถ้าเราไม่มี เราไม่มีศีลนะครับ มาคอยขัดขัดใจกิเลสเรานะครับ เรามีสมาธินะครับ ที่ทำให้เกิดจิตนะครับ ไอ้ปัญญานี่แหละนะครับ มาสะกิดเราว่าเฮ้ยมันไม่ถูกนะ เฮ้ย ตอนนี้คุณกำลัง ตกอยู่ในกิเลสนะแล้วก็จะมีนะมีให้เราเห็นอยู่ด้วยนะครับ เจ้ากรรมนายเวรนะครับมีจริงนะครับอาเจกเนี่ย เดินตามอาเจกอยู่คนนึงแต่เจกไม่รู้เขาเป็นใครก็ตั้งแต่เด็กเลยนะครับอาเจก เห็นก็แต่เด็กนะครับยังไม่รู้เด็กเดี๋ยวมาเดี๋ยวก็ไม่มาแต่ก็ ไม่ใช่ว่าจะมีเจ้ากรรมนายเวรตามอาเจกอย่างเดียวมันก็จะมีอีกคนหนึ่งแต่เจกไม่รู้ใครนะครับ ก็จะอยู่เจกตั้งแต่เด็กเวลาเราขับรถมอเตอร์ไซค์จะมีอุบัติเหตุก็จะ บอกกับเด็กว่าหยุด เวลามีอะไรจะไม่ดีนะครับท่านจะออกมา ก็เรียกว่าอาจารย์แล้วกันไม่รู้เรียกว่าใครนะพระอาจารย์หรือว่าเป็นครูบา ที่ก็ไม่เคยรู้ว่าท่านเป็นใครสักที ก็สงบดีนะครับ เป็นชะตาของเราอย่างเงี้ยนะครับ เรื่องนี้คุยกับใครไม่ได้นะ <laughs> คุยกับพระ จะเข้าใจ ไปคุยกับคนอื่นก็หาว่าบ้านะ โอเคก็สงบดี ไม่เป็นกงกระต่ายนะครับที่ให้ทำให้ดู ก็ผูกพันกับสัตว์ตั้งแต่เด็กเลยนะครับแล้วก็ เวลาเห็นเด็กๆอยู่กับสัตว์แล้วก็จะเห็นแววตาเขามีความเมตตาผมวิหารสี่เนี่ยครับ พ่อกับแม่ก็ปลูกฝังอาเจกพรหมวิหารสี่ตั้งแต่เด็ก นอนกับหมาเลี้ยงไก่เลี้ยงกระต่ายเลี้ยงนกตั้งแต่เด็ก อยู่กับสัตว์ตั้งแต่เด็กเนี่ยครับ สำคัญเลย เราเป็นครูต้องมีพรหมวิหารสี่ก่อน ไม่ใช่มีความรู้นะ ครูหลายคนแล้วมาฝึกกับเด็กเนี่ยไม่ผ่านเลยนะครับ ดุเด็กมากตะคอกเด็กมากก็จบเลยเด็กให้เด็กเป็นคนตัดสินใจเนาะ มาทั้งหมดเจ็ดคนแล้วนะครับ ไม่ผ่านแล้วคนเลยอะเด็กไม่เอา <coughs> เขาบอกว่าเอาคิดว่าจะมาให้สอนม.ปลายก็ลองสอนเด็กๆก่อนเนาะ สอนได้ไหมครับ โอเค ตามนี้นะครับ สวัสดีครับ